สวัสดีค่ะท่านเจ้าคุณคะ
แม่
ท่านเจ้าคุณคะวันนี้รับอะไรดีคะ
สวัสดีค่ะอีย้อย
<laughs>
ไม่ใช่
ย้อยอะไรล่ะ
อีย้อย
แหมเรียกเพราะๆสิคะท่านเจ้าคุณ
อ๋อ นางย้อยนางย้อยนางย้อย
อืมหญิงย้อยก็ได้ค่ะ
อ๋อหญิงย้อยครับ
ค่ะ เจ้าคุณเจ้าขุนหรือเจ้าคุณดี
เอ่อเจ้าอะไรก็ได้อย่าเรียกเจ้ามือแล้วกัน เออเจ้าเจ้าเจ้ามือแล้วเดี๋ยวเสียงคุกเสียงตารางนะฮะ
ค่ะ เดินลงไประวังจะตกใต้ถุนนะคะ
ครับ อืมขุนตกใต้ถุนนะฮะ
เดี๋ยวตกอุ้ยมางานที่สุรินทร์ค่ะ คุณแม่ทองนาคพักอยู่ที่โรงแรมนะคะ ตอนนี้ตรงนี้ปกติคุณแม่ต้องนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ
ครับ ครับพ่อแสวงหายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ทำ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 
เออ เอามาติปากคือเงียบคักแค่ละพ่อใหญ่พ่อใหญ่แสวงคือเงียบคักแค่
อยากมาเที่ยวงานกับลูก แอบแม่มาแม่ก็งีบอยู่ที่โรงแรมนะคะ
อ๋อครับ
ก็จริง ๆ แล้วเรามีงานพิธีกรนะคะเดี๋ยวจะขึ้นเวที
วันนี้เขามีงานมหกรรม มหกรรมสุรินทร์รุ่งเรืองเมืองเกษตรอินทรีย์ของดีเมืองสุรินทร์
ค่ะ
นะครับ ก็ก็ขอบคุณชาวเอ่อสุรินทร์นะครับ FC หลาย ๆ ท่านนะ พอเห็นคลิปแล้วบอกว่า ยินดีต้อนรับกำภู รัชนีสู่เมืองสุรินทร์ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ไปเดินตลาดไปอะไรนะฮะ ก็มีแฟน ๆ ที่ขายข้าวขายของอยู่ในตลาด
ค่ะ ก็ทักก็ทายกัน
มาทักทายมาถ่ายรูปกันก็กราบขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะครับ
จริง ๆ บ้านดิฉันใกล้อยู่แค่นี้เองนะคุณกำภู
เอาจริงหรือเปล่าเอาลงเดินไปบ้านคุณได้สิ
แปดสิบกิโล แปดสิบกิโล
อ๋อแปดสิบกิโล
นี่ร้อยเอ็ดเนี่ยจากสุรินทร์ไปนิดเดียวใช่
น้องเฮียเหรอ
อ่า เดี๋ยวเราจะลงไปเที่ยวงาน เดี๋ยวพาแฟนๆไปเที่ยวงานด้วยดีกว่า
ท่านสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลครับได้กรุณา ขึ้น รับฟังการกล่าวรายงานและเป็นประธานเปิดงานในวันนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยครับห้าสี่สามสองหนึ่งก้าวหน้าต่อไปครับไม่หยุดยั้งนะฮะ ค่อยเดิน อะไรยังไงครับ คุณตาแสวง
ชื่อชื่อ
โอ้
นี่นี่ชื่อร้านเนี่ย
โอ้ได้เสื้อใหม่ด้วยเนี่ย โอ้โห
อันนี้
เสื้อเสื้อ
ตอนมาไม่เห็นนั้นเสื้ออย่างนี้เลย
เท่าไหร่เนี่ยอะไรเท่าไหร่
อันนี้แปดร้อย
แปดร้อย
แปดร้อยบาท
รองเท้าอีกเท่าไหร่
รองเท้าเนี่ย
รองเท้าอีกสองคู่ โอ้โห
ห้าร้อย
ฮะ
รองเท้านี่ห้าร้อยคู่นี่สี่ร้อย
คู่ละสี่ร้อย
รวมเป็น
รวมเป็นเก้าร้อย
เก้าร้อยสองคู่เก้าร้อย เสื้ออีกแปดร้อย
เป็นไงเป็นไง เป็นไงพ่อคุณเป็นไง เป็นนักช็อป พามาถูกงานแล้วค่ะ เอาสิ
ไหนอะเดี๋ยวสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าอ่า
ไม่เห็นหน้าตัวเอง
เนี่ยน้องภาพซื้อ
โอ้ ไม่ใช่เฉพาะเสื้อ
แต่ว่าพอซื้อคู่พอซื้อตัวหนึงเนี่ย
ตัวเอง
พอซื้อตัวนี้
นี่ซื้อให้แม่ด้วยเหรอ ไหนไหนไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
อืม
เป็นเป็นฝ้ายเหรอคะ อืม ลายขอด้วย อื
อ๋อ เป็นเสื้อเสื้อผู้หญิง
ม
นี่ไง
อ
ต้องไปืดูที่โรงแรมถึงจะชัดเออ
ม โอเค ดูว่าเจ้าตัวเขาจะชอบไหม
อันนี้ของผู้หญิงผู้ชาย
ของผู้หญิงของแม่อย่างวะ
แม่สองตัวเลยเหรอ
สองตัวสามตัวเนี่ยสามตัวขึ้นเนี่ย
แล้วเราคิดว่าเขาจะชอบไหมเขาไม่ได้เลือกเอง
โอ้ยพอมันพอซื้อให้
อ๋อพ่อเลือก โอ้ถ้าพ่อซื้อให้เขาชอบวาซาน
คือมั่นใจมาก
เออ ถ้าพ่อซื้อให้เขาชอบ เออเอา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 
อืม เพราะว่าได้ใช้เงินตะแหวง
เออเออใช่ไง
โอ้ย
คุณบ่ยอมหลายเนาะ
โอ้ศาลหลักเมืองไหว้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 เอา
เนี่ยใส่เงินตะแวงแล้ว
ผ่านศาลหลักเมืองได้ยังไงพี่สำราญ
อุ้ยเสื้อคุ้นๆนะ
นี่ไง แล้วเข้ากับเข้ากับผ้าถุงเขาพอดีเลย
เสื้อใหม่ โอ
แล้วยังไม่ได้ซักเลยนะคุณแม่
้ย แม่ชอบไหม
ชอบเปล่าเสื้อนี้ชอบเปล่า
ชอบใช่ไหมใส่พอดีเลย สวยเลย
โอ้คนคนซื้อยิ้มเปื่อยเลยว่ะ
ไหนยืนยืนยืนเรียงกันหน่อยสิไอ้ยยืนยืนคู่กันหน่อยไม่ใช่ยืนเรียง
นี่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 
โอ้ยลายเดียวกันเลย
อันนี้เขาก็ซื้อรองเท้า
อ่า
แล้วนี่เขาก็ซื้อจะ
หนึ่งสองแชะ
ใช่ใช่ ยามน้องยึงยายร่ายรำ ดังนางอัปสราแสนงามโผล่จากหิมมาเดินดินแดนไพร
ไม่ใช่อัปสราหรือนางฟ้าหรอกนะพี่ชาย ไม่ใช่อัปสราหรือนางฟ้าหรอกนะพี่ชาย น้องเป็นสาวอีสานใต้น่ ไม่ใสผิวกายก็ดำ บอก
เป็นไง
อ้าวยังไม่ได้เคลียร์ของลงจากรถกันเลยเนี่ย
น้องตรงไหนว่างาม หลอกให้ตัวลอยคล้อยตามหวังเด็ดดม
โอ้ ย
เป็นของที่ชาวบ้านให้มานะคะ ดูนะคะ
ต้องเอาไว้ท้ายรถหน่อยมั้ง
อ่า เดี๋ยวเอาไปกินเลยดีกว่า
มัน มันกิ้งขึ้นกิ้งลงไง
สถานีถัดไปค่ะ ไปไหนคะ
จะพาคุณตาคุณยายไปกินจิ้มจุ่ม
อ่า นี่ค่ะ พอออกมาฟ้าก็เริ่มมืดแล้วนะคะ
เอาไก่
เราก็อยู่เป็นคืนที่สองแล้วนะคะ
ครับ
อือหือ สบายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะแม่นะ
ตั้งหน้าข้างล่างให้เป็นคนนายว่ะ
เลยเป็นคุณนายเลย คุณนายยังไงคะ
มาบ่ได้หยังเฮ็ดเสียมีตั้งแต่เขาแก่
ไปค่ะ ไปกินเนื้อสุรินทร์กันนะคะ
น้ำ
โอ้โหพ่อตาลูกเขยนั่งเฮียงกันลองส่องเลย
อ่าน้ำจิ้มเพิ่มไหม
อืม ส่วนคุณยายก็กินต้มนะคะ จิ้มจุ่มนะคะ
กับข้าวผัด
กับข้าวผัด
อร่อยไหมแม่
อร่อยจ้ะ
อร่อยจ้า
กินเนื้อปลาเยอะๆกินเนื้อปลาเยอะๆพี่กำภูเคยมี
ระวังร้อนนะระวังร้อนเด้อ
moment มากินอย่างนี้ยกับแม่พ่อบ้างปะ
ไม่เคยนะ
ตั้งแต่จำความได้นะ
นี่ครั้งแรกนะ นี่ครั้งแรก นี่ครั้งแรก
ดีไหมล่ะ รู้สึกดีไหม
ดี ก็ครั้งแรก
พาแต่สาวๆไปกินหัดพาพ่อแม่ไปกินบ้าง
โอ้ บ่มีดอก
มามีเตะ
เออ
อิเดียเตะ
บ่มีดอก
แม่เคยเห็นกบยัดไส้ปะมันเป็นอาหารพื้นถิ่นของสุรินทร์นะคะแม่ เขาบอกว่าถ้ามาต้องกิน แล้วได้กินแค่ฤดูนี้ฤดูเดียวก็คือหลังฝนตก เมื่อกี้ไปงานมาปรากฏว่ามีพี่ๆเขาฝากมาให้ทานเนี่ยค่ะหน้าตาอย่างนี้แม่นี่เป็นกบยัดไส้นะคะ เดี๋ยวเราลองเอาจากออกจากถุงดูนะ
คุณก่อนเลยคุณก่อนเลย
มันคล้ายๆกับหมูปิ้งนะแต่ใหญ่กว่าเยอะ
ไม่เห็นมีรูปร่างเหลือความเป็นกบอยู่เลย
ไม่เหลือเลยใช่ไหม
เออ
เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเขาปรุงรสแล้ว
อืม
เราเปิดดูในสูตรเนี่ยเขาบอกว่าหนังกบเนี่ยถูกลอกออกไป แล้วก็ตัดหัว ขาตัดขาด้วยนะคะ แล้วก็เอาเครื่องในออกแล้วล้างให้สะอาด แบ่งกบส่วนหนึ่งมาทำไส้โดยการโรยเกลือ สับให้ละเอียดโขลกข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกกระเทียมพริกไทยหอมแดงกะเพราคลุกเคล้าจนเข้ากับเนื้อกบ แล้วจับยัดเข้าไปในท้องกบอีกทีนึง
อืม
แล้วก็เอามาเสียบไม้ไผ่แล้วก็เอาไปย่างไฟอ่อนๆนะคะ เทคนิคคืออ่อนๆ
อืม
จนสุกมันจะออกสีแดงๆเข้มแล้วมีกลิ่นหอม
อืม
อืมเขาบอกว่าให้กินกับข้าวสวยร้อนๆหรือข้าวเหนียวปั้นก็ได้นะคะ หรือจะกินแกล้มก็ได้
อืม
แม่ <laughs> แม่ทองนาคสนใจไหมคะแม่
แม่ไม่ถนัด แม่ไม่ถนัด
ไหวไหมแม่อิ่มแล้วมีใครพ่อสนใจไหมพ่อกบยัดไส้
เดี๋ยวท้อง
นะ
กบยัดไส้อะ
เพิ่นก็
ต้องชิมแล้วมาถึงสุรินทร์ไม่กินเนี่ยมาไม่ถึงนะ
เออ พ่อเขาชอบกินอะไรแปลกๆอยู่แล้วล่ะ
กัดเลยพ่อ
เออ เคเคเคเย็นมากมั้ง
ฮะ
เย็นอ่ะ
ไม่เป็นไรเขาเพิ่งทำ
มันเย็นใช่ไหม
เอ้ย จะไปย่างไฟ
เอาย่างย่างซะหน่อยก็ได้ย่าง
ต้องกินร้อนๆเหรอ
ย่างตรงเนี้ยเออย่างซะหน่อยก็ได้พ่อ
ลองชิมดูก่อนกัดเลยพ่อกัดเลย รสชาติเป็นไงคะ
ดีอยู่ด้วยล่ะ
งานเขาบอกอร่อยมาก
เอามาย่าง เอามาย่างก่อนก็ได้พ่อเนี่ยย่างบนเตาเนี่ย ให้มันร้อนหน่อย เออจังสี่แหม
ขอขอชิมหน่อยนะพ่อนะ
ไหน เป็นไง
คล้ายไส้อั่ว
กบยัดใส่เมืองสุรินทร์
มือเลยค่ะ มือเลย
มันมีแต่เครื่องเทศหมดแล้วเนี่ย
ใช่แทบจะไม่รู้เลยว่าเป็นกบ อ่าเห็นไหมเหมือนไส้อั่วไหม
อืม อร่อยพ่อ
นั่นเห็นไหม
อร่อยอร่อย
เห็นไหมเห็นไหม
อืม
ต้องกลับไปซื้อละ
กลับไปซื้อที่ไหนอ่ะ ขายที่ไหนอ่ะ อืม
แบ่งมาหน่อย แบ่งมาหน่อย
อร่อยอ่ะ
แบ่งมาหน่อย
แม่อร่อยนะ
ยกไม้มาเลย
เออ อร่อยนะใครไม่ชิมพลาด
พี่โจพูดอย่างนี้
ต้องชิมละ ไม่ต้องเป่าแม่ไม่ร้อนเลย
อะไร
ต้องบอกว่ามันเหมือนอะไรด้วย
โรงงานของน้องอยู่ติดที่นาของพี่ แต่ก่อนทุ่งนาแดนนี้ก็เป็นของพี่ทั้งนั้นพ่อมาล้มป่วยจำต้องขายนาเป็นค่าโรงพยาบาล เขาซื้อไปสร้างโรงงานที่เหลือให้เราเช่าเขาทำนา
ที่นาของพี่อยู่ติดโรงงานของน้อง ทุกวันคำเช้าเฝ้ามอง น้องเห็นใจจังพี่จ๋าทำสักเท่าไรเงินถึงจะพอมาขอวิวาค่าแรงค่าปุ๋ยค่ายาในค่าชาวนาตัวเองทำกิน